หอการค้าจังหวัดตรังเป็นองค์กรอิสระที่จัดตั้งขึ้นมานานกว่า 20 ปี เกิดขึ้นจากการรวมตัวของพ่อค้า กลุ่มนักลงทุน และผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ประกอบธุรกิจต่างๆ มากมายในจังหวัดตรัง เพื่อเป็นหน่วยงานที่เป็นตัวแทน เป็นปาก เป็นเสียงให้กับผู้ประกอบการในการต่อรองธุรกิจกับหน่วยงานของทางราชการ ทำให้การดำเนินธุรกิจในจังหวัดตรังราบรื่น หอการค้าจังหวัดตรังมีนายสลิดโตทับเที่ยงนั่งเก้าอี้ประธานหอการค้าจังหวัดตรังคนปัจจุบัน รับดำรงตำแหน่งเป็นคนที่ 3 นายสลิดเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถมองการไกล มีการวางแผนการทำงานที่ดีในการประกอบธุรกิจ และถือว่าธุรกิจของครอบครัวโตทับเที่ยงเป็นธุรกิจที่กำลังประสบความสำเร็จ และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ปัจจุบันหอการค้าจังหวัดตรังมีชาวตรังที่ประกอบธุรกิจเข้าร่วมเป็นสมาชิกมากกว่า 500 คน มีคณะกรรมการและอนุกรรมการในการร่วมมือกันทำงานกว่าอีก 80 คน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงในการดำเนินการ การประกอบการธุรกิจที่หลากหลายประเภท การจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีจะมีการจัดขึ้นทุกปี ปีละ1 ครั้ง เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์พี่น้องสมาชิก การจัดประชุมจะจัดอย่างใหญ่โต มีการอบรมสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ มีการผลักดันให้ธุรกิจขนาดเล็กเกิดการตื่นตัวและขยายเป็นธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ต่อไปในอนาคต การแจกของขวัญของที่ระลึก และจบลงด้วยงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ที่สมาชิกต่างก็มีความสุข การทำงานแต่ละอย่างถ้าคนเราร่วมมือร่วมใจและมีความสามัคคี งานนั้นก็มักจะประสบผลสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเสมอ ความสามัคคีถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคน
ตราประทับดวงใจ เราจับมือกันไว้สร้างชาติไทยให้วัฒนา